อันนี้ก็จะมาพูดนะคะ เรื่องไฝแดงไฝแดงในเนินเสาเนินเสาก็อยู่ตรงนี้นะคะ เนินเสาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเรามีความมั่นคงอยู่แล้วนะคะ ในเนินเสาแล้วมีไฝแดงเนี่ยจะช่วยทำให้อาชีพการงานของเรามีความมั่นคงมากขึ้น มีความโชคดีมั่นคงมากขึ้นนะคะ อันนี้นักเรียนเอกก็เคยเจอมาแล้วเขามีไฝดำนะคะบอกว่าถ้าใครมีไฝดำในมือทั้งหมดเลยนะคะ ก็แก้เป็นไฝแดงนะคะ เพราะไฝดำคือความโชคร้ายแล้วกันนะคะ ในมือนะคะ แต่ถ้าเป็นตามตัวเนี่ยยังมีความโชคดีบ้างนะคะ แต่ถ้าเป็นในมือนี่คือความโชคร้ายทั้งหมดนะคะ ก็ มีนักเรียนเจอมามีไฝดำนี้น้องก็บอกว่าตอนก่อนที่จะมาสักลายมือกับนักเรียนเอไม่มีตังค์นะคะ ไม่มีตังค์แล้วหน้าที่การงานก็ถามว่าเงินเดือน20,000กว่าใช้หนี้เดือนละเครดิตเดือนละ 4-5 หมื่นเนี่ยมันก็ลำบากนะคะ แต่มาสักลายมือที่ร้านนักเรียนเอแล้ว รู้สึกว่าตั้งแต่ทำไปแล้วโชคดีนะคะแล้วนักเรียนท่านนี้ลูกค้าท่านนี้ก็มาเป็นนักเรียนของเอแล้วนะคะ คือการมีไฝแดงตรงนี้ของเขาทำให้เขาโชคดีนะคะทำให้ธุรกิจของเขาดี การงานเขาดีนะคะ รายได้เขาดีนะคะ มีความมั่นคงมากขึ้น ถ้าเราจะทำให้ลูกค้าทำได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราจะแก้เราก็แก้จากไฝดำเป็นไฝแดงทุกจุดในฝ่ามือเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราจะทำเราก็ทำตรงนี้ตำแหน่งนี้ได้ค่ะ